ร้อน
เป็นอะไรฮะเนี่ย
ร้อนสิครับ ดูดิดูแสงอาทิตย์ดิ
ที่ตั้งกว้างมาหลบอะไรตรงนี้คุณตัน
มันร้อนอ่ะเห็นว่าเนี่ยแดดมันร้อน ตรงนี้อยู่หลังหินเนี่ยบางแดดดี
โดดนั้นแล้วจะมาเที่ยวทำไม
ก็มันร้อนอ่ะไม่เชื่อลองดูดิเนี่ย โอ้ยตา ตา รอด้วยรอด้วยโอ้ยอะไรมันจะร้อนขนาดนั้นนะพระอาทิตย์จะเอายังไง ร้อนแบบนี้ใครมีไอเดียสู้ร้อนมันๆบอกมาได้เลยไม่ว่าจะมาแบบเดียวมาแบบคู่มาแบบทั้งกวนถ้าใครมีไอเดียส่งคลิปมาใต้นี้ครับ
โพสต์ไปที่ Facebook Instagram YouTube หรือ TikTok ในช่องทางส่วนตัว และตั้งค่าเป็นสาธารณะ แล้วส่งคลิปและลิงก์ที่โพสต์มาที่ Inbox Facebook ของเย็นๆ เพื่อชิงเงินรางวัลกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ส่งเข้ามามันๆกันเยอะๆนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าใครมีวิธีสู้ร้อนเด็ดกว่ากันอันนี้คงใช้ไม่ได้แล้วครับ ดูนี้ดีกว่า